LINEกนก Best Selected ที่สุดในความทรงจำกลับมาทั้งทีต้องมีดีกว่าเดิม ครั้งนี้เราได้กลับมาเยือนบ้านกำนันชูชาติอีกครั้ง ในช่วงก่อนที่โควิด สิบเก้า จะระบาด การมาครั้งนี้มีจุดหมายนอกจากการมาเยี่ยมเยียนแขกคนสำคัญของเราในรอบสองปีแล้ว เรายังแว่วมาว่ากำนันชูชาติท่านไขปริศนาอะไรบางอย่างว่ามีพระเครื่องและคาถาที่จะทำให้เราผ่านวิกฤตโควิดครั้งนี้ไปได้อย่างปลอดภัย
เอาละครับ มาถึงแล้วฮะท่านผู้ชมฮะ นี่ พิพิธภัณฑ์พระกำนันชูชาติ ต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะฮะว่า โอ้สองปีแล้วนะฮะที่เคยมาเยือนที่นี่แล้วก็สัมภาษณ์เซียนพระชื่อดังอันดับต้นๆของเมืองไทยจะบอกว่าอันดับหนึ่งของเมืองไทยก็เกรงใจนะฮะเกรงใจท่านอื่นเพราะว่าเซียนพระในเมืองไทยมีมากมายแต่ว่าเซียนพระท่านนี้ต้องบอกว่าเป็นอันดับต้นๆเพราะท่านมีประสบการณ์ในการสะสมพระเล่นพระมาโอ้โหมากกว่าหกสิบปีแล้วก็เป็นผู้หนึ่งซึ่งมีพระอยู่ในครอบครองมากที่สุดคนหนึ่งของเมืองไทยนะครับรังพระที่นี่มากถึงขนาดครั้งหนึ่งเคยตั้งเป็นพิพิธภัณฑ์พระกำนันชูชาตินะครับแล้วก็อดีตสมเด็จพระสังฆราชเคยมีพระลิขิตเอาไว้นะครับขออนุโมทนาสาธุการทุกท่านที่ได้มาชมย่อมรู้สึกว่าได้บุญตาบุญใจอย่างยิ่ง และก็มีนะรูปที่สมเด็จพระสังฆราชเคยมาเสด็จมาที่นี่นะครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับนี่นะฮะแล้วก็ด้านนี้ ก่อนจะเข้าไปสนทนาเพิ่มเติมกับกำนันชูชาติเราก็มากราบสักการะนะครับหลวงปู่ทวด คาถาของหลวงปู่ทวดนะฮะทุกท่านรู้จักดีนะครับนะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภควานะครับนี่นะฮะ แล้วก็เราเข้าไปข้างในนะฮะเพิ่มเติมกัน กำนันชูชาติอยู่ด้านในแล้วนะฮะ สวัสดีครับสวัสดีครับกำนันครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับสวัสดีครับคุณกนก
โอ้นี่ท่านผู้ชมฮะตัวจริงเสียงจริงกลับมาแล้วนะฮะสองปีผ่านไปแล้วนะฮะที่เราเจอกัน
โอ้แป๊บเดียว
โอ้แป๊บเดียวแล้วประมาณช่วงนี้ด้วยนะฮะ
แป๊บเดียว ครับ
โอ้มีนาเมษาประมาณนี้นะฮะนี่เอ๊ะอันนี้
นี่ผมติดใหม่นะฮะ
อันนี้เพิ่มเติมใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช่ครับ เนี่ยคุณกนกดูคำว่าสุดปลื้ม
สุดปลื้ม
ปลื้มไหมล่ะถ้า
ใช่
เนี่ยผม ผมปลื้มที่สุดคือสมเด็จพระสังฆราชได้มาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์แล้วก็มาส่องพระ
ใช่ใช่
แล้วท่านยังเขียนว่า จึงขออนุโมทนาสาธุการทุกท่านที่ได้มาชมย่อมรู้สึกว่าได้บุญตาบุญใจอย่างยิ่ง
อืม พอออกอากาศไปหลายท่านเนี่ยอยากมาที่นี่นะฮะอยากมาที่นี่แต่ว่าเอ่อปัจจุบันนี้ที่นี่ก็ไม่ได้เปิดเป็นพิพิธภัณฑ์แล้ว
ครับ
ฉะนั้นก็เลยไม่ค่อยสะดวกนะครับนี่นะฮะก็เลยแบบโอ้โหให้เห็นว่าครั้งหนึ่ง นะสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยเคยเสด็จมาที่นี่แล้วผมยังถามกำนันเลยว่าท่านเนี่ยเอ่อส่องพระอะไร
ครับ
ใช่ไหมก็คือพระกริ่งปวเรศ
กิ่งปวเรศจะพระล่วงลางปืน
นะพระ ใช่วัดชื่อดังเอ่อพระชื่อดังของวัดท่าน
ครับ
นะครับอืม
แต่ตอนนี้เรามีปวเรศตัวจริงของจริง
วัน อ่า
วันนี้จะดูมีให้ดู
ครับอืมและนอกจากตรงนี้ที่เอ่อจัดใหม่แล้วตรงส่วนอื่นมีไหมฮะกำนันฮะ
ไม่มีตอนนั้นก็มีขุนพันธ์ก็ ไม่ ก็มีแต่รูปที่อยู่ในหนังสือขุนพันธ์ครับ
เอ่อขุนขุนพันธ์มาที่นี่
แล้วก็ ครับ
ตอนอายุท่านร้อยสองปีใช่ไหมฮะร้อยสองปี
ร้อยสองปีครับโอ้จำแม่น
ใช่โอ้โห
ท่านยังเนียบนะร้อยสองปี
ใช่
ไม่มีสั่นเลย
อืม
มาทานข้าวกับผมสองครั้งท่านมาที่นี่สองครั้ง
อืม
มาขอดูพระพิจิตรอย่างเดียว
พระพิจิตร
ครับ
อืม
พระพิจิตรนี่สมัยโบราณนี่ถือว่าสุดยอดของพระเลย
อืม
หายากมากฮะ
อืม
ยิงเม็ดข้าวเม่านี่เป็นพิมพ์นิยมนี่ เดี๋ยวนี้ผมมีเป็น ร้อยองค์
กำนันมีพระแต่ละรุ่นเนี่ยเป็นร้อยองค์ทั้งสิ้นนะฮะ
ครับ
มากกว่าบัตรหลายร้อยองค์ก็มีนะฮะ
ครับ
ด้านในเป็นยังไงฮะกำนันให้กำนันพา
เชิญครับข้างในครับ
จะได้พูดคุยกันนะฮะนี่โอ้โห โอ้ เอ๊ะเมื่อก่อนไม่มีโซนนี้ใช่ไหมฮะไม่มีโซนตรงกลางนี้ใช่ไหมฮะ
ไม่มีครับ ครับไม่มี
อ๋อ
คือ ที่เรา มีอยู่แบบว่า ไม่ได้คิดทำพิพิธภัณฑ์ก็เท่าที่มีอยู่ก็จัดไปอย่างนั้นแต่ตอนนี้เราจัด เหมือนจะเต็มรูปแบบ
อืมแต่ท่านผู้ชมฮะเรามาสัมภาษณ์ท่านกำนัน ชูชาติมากสัมพันธ์เนี่ยนะฮะในยามที่บ้านเมืองเหมือนกับชาวโลกก็เจอเรื่องของโควิด ระบาดแล้วก็คุกคามอย่างหนักนะฮะมีอยู่ครั้งหนึ่งก็ได้สนทนาทางโทรศัพท์กับกำนันชูชาติกำนันชูชาติบอกว่าเอ๊ะคุณกนกคุณสวมหลวงปู่ทวดอยู่ใช่ไหม ถ้าสวมหลวงปู่ทวดอยู่ไม่ต้องเกรงกลัวนะฮะ
ครับ
ไม่ไม่ต้องเกรงกลัวโควิดนะฮะ
มีหลวงปู่ทวดอยู่กับตัวไม่ต้องกลัวโควิด
ทำไมฮะกำนัน
คือ ทุกวันนี้คนไทยทุกคนไม่มีใครรู้ไม่รู้จักหลวงปู่ทวด
อ่าแน่นอน
แล้วก็อภินิหารของท่าน แสดงออกมา เรื่อยๆที่เราเห็นประสบการณ์
อืม
นะฮะ
อืม
ทุกอย่างไม่มี คนตายนี่ไม่มีหลวงปู่ทวด
อืมอืม
แล้วขนาดโดนยิงห้าหกนัดจะยังไม่เป็นไร
อืมอืม
คือ ทุกคน นับถือหมดแต่ว่าลืมไปว่า หลวงปู่ทวดเนี่ยคุ้มครองได้ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
แล้วคาถาของท่านเนี่ยนะโมโพธิสัตโตเนี่ยหมายถึงท่านเป็นโพธิสัตว์
อืมนะโมโพธิสัตโต
ครับ
อ่า
อาคันติมายะอิติภควา
ครับ
เป็นคาถาโสรสคือหมายถึงว่าสิบหกตัวพอดีสิบหกคำพอดี
โสรส
โสรส
อ๋อ นะโมโพธิสัตโตอาคันติมายะอิติภักขวาเออสิบหก
ครับ
สิบหกคำโสรสโสรสนี่คือคือพรหมโลกเนี่ยที่มีบอกสิบหกชั้นใช่ไหมฮะ
โส ใช่ฮะ ทีนี้โสรสคำว่าโสรสเนี่ยมัน มันแปลว่าสิบหก
เออฮะ
อ่าเป็นสิบหกแต่ว่ายันโสรสเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยพระเจ้าอโศก
พระเจ้าอโศกสมัยพุทธกาลนู่นแหละฮะ
ใช่ฮะ
เหรอฮะ
พระเจ้าอโศกเนี่ย เขียนยันโสรสเนี่ยใส่สถูปไว้เลย แล้วตอนหลังพระสงฆ์เราที่ไปเจอก็ไป แปลงมาเป็น ยันโสรสคือใช้เป็นตัวเลขล้วนๆตั้งแต่สิบหกคือหนึ่งถึงสิบหกแต่จะขึ้นต้นด้วยเลขสิบหกก่อน ตีเป็นตารางตาราง
เอ๊ะกำนันเออตอนนั้นสมัยพระเจ้าอโศกเนี่ยได้ให้กำเนิดยันโสรสมาเพื่อการใดฮะ ตอนนั้นให้ทำยันนี้ทำไม
คือ คือในยันโสรสเนี่ยหมายถึงว่าคุ้มครองแม้กระทั่งฟ้า ไฟ แล้วก็ยัง ทุกอย่างจะทำให้ชีวิตเรา มีแต่ดีขึ้นดีขึ้น
อ๋ออุบัติเหตุเพศภัยทั้งหลายคุ้มครองหมด
คุ้มครองหมดฮะใน ในตำรานั้นบอกไว้ว่าอย่างนั้นแล้วก็
อ๋อ
มีหลายอาจารย์คุณกนกที่ผมศึกษา เลขสิบหกนี้มาเนี่ย เอาที่ว่า World Trade เนี่ย
World Trade Center ของสหรัฐนะฮะ
World Trade ที่โดน อ่า
ของสหรัฐที่โดนเครื่องบินชนนะฮะ
ครับครับ
ทำไมเกี่ยวอะไรกับสิบหกฮะ
มีหมวกหมายเลขสิบหกของนักดับเพลิง อยู่ในพิพิธภัณฑ์ ผมคิดว่าเขาตายครับเขาบอกว่าเขารอดเพราะหมวกใบนี้
อ๋อ
เลขสิบหกเต็มหน้าหมวกเลย
อ๋อ มีนักดับเพลิงตายก็เยอะแต่นักดับเพลิงที่รอดเนี่ยเป็นเจ้าของหมวกใบนั้นและบังเอิญหมายเลขของหมวกของนักดับเพลิงที่รอดชีวิตเนี่ยหมายเลขสิบหก
ครับ ครับ
โอ้โหนี่กำนันดูละเอียดขนาดนั้นเลยฮะ
เขาออกไอ้ข่าวมันออกมาทีแรกผมผมจ้องผมคิดว่าโอ้โหตายแล้วสงสัยจะตายมั้ง <laughs> เอาหมวกมาไว้เนี่ย แต่เขาบอกเขารอดเพราะหมวกใบนี้ผมก็เพราะผมศึกษาคำว่าโสรสสิบหกอยู่แล้ว
อืม
ฮะ
อ๋อกำนันก็คิดว่า รอดเพราะหมวกใบนั้นจริง
ใช่
หมวกใบนั้นเนี่ยมีเลขสิบหกด้วย
ใช่
อ๋อแต่เขาเนี่ยคงหมายถึงว่าคุ้มคุ้มศีรษะเขา
ครับ
อ๋อโอ้โห
ก็ ก็ในตำราก็บอกแล้วกันฟืนกันไฟกันฟ้า
อืม
แล้วก็คุณยนกลองคิดเอาเอา ง่ายๆตอน หม่อมหลวงสุขุมพันธ์สมัครผู้ว่า
ครับ
จับได้หมายเลขสิบหก
ได้เป็นผู้ว่า
ผมพูดกับทุกคนเลยว่าเนี่ยหม่อมสุขุมพันธ์ต้องได้เป็นผู้ว่า
ตอนนั้นสมัยนั้นเนี่ยฐานเสียงท่านไม่ค่อยดีนะ
โอ้โหโผล่ออกมาเนี่ยท่านพงศพัฒน์
แพ้อีกฝ่ายหนึ่งแพ้อีกฝ่ายหนึ่ง
ฮะพงศพัฒน์ชนะอยู่แล้วแต่ผมยังยืนยันจากพรรคพวกว่าเอ้าคอยดูไปแล้วกัน
เออ เออ
ออกมาเนี่ย หม่อมสุขุมพันธ์ต้องได้ผู้ว่า
พอเลขสิบหก
เพราะเลขสิบหก
โอ้โหนี่ดูไปถึงการเมืองเลยนะฮะ ฉะนั้นเนี่ยกำนันเชื่อว่าการที่หลวงปู่ทวดได้ให้กำเนิดนะโมโพธิสัตโตเนี่ยท่านเป็นท่านตั้งใจ ให้ลงสิบหกคำ
น่าจะฮะเพราะว่าอาจารย์เก่าๆเนี่ยอย่างอาจารย์ของสมเด็จพระสังฆราชแพรที่
อืม
กรมพระยาประเวศนับถือ รุ่นเดียวกับท่านน่ะ
ครับ
ก็ใช้ เขียนแผ่นทองคำ เขียนยันโสรสติดไว้ที่อกไก่พระวิหารเพื่อกันฟ้าผ่า แล้วตะกรุดที่ดังที่สุดของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงก็ใช้ยันโสรส
อืม โอ้โอ้โหฉะนั้นเป็นยันที่เก่าแก่มากและมี
สมัยพระเจ้าอโศกนะฮะ
และมีเลขสิบหก โอ้
ครับเขาจะเขียนเป็นตีเป็นตารางแล้วขึ้นต้นด้วยเลขสิบหกแล้วก็ว่าไปหนึ่งสองสามแต่ครบสิบหกตัว
เออ แล้วตัวกำนันเองเนี่ยยึดหลักนี้ไหมฮะ หรือว่าคำนึงถึงเรื่องนี้ไหมฮะ
ก็รถ รถผมทะเบียนอะไรคุณยนก
โอ้เลขสิบหก โอ้เลยฮะอ๋อเป็นความตั้งใจเลย
ใช่
ทุกคันเลยไหมฮะในจำนวนรถที่ที่กำนันมีสามสิบกว่าคันเนี่ยฮะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
โอ้แบบตั้งใจเอาเลขทะเบียนลงท้ายด้วยสิบหกเลยฮะ
สองตัวแค่นั้น หนึ่งหก
อ๋อ หนึ่งหก
ครับ
โอ้
เพราะผมเชื่อว่า
โอ้
บางอย่างที่เราไม่เห็นไม่รู้แต่มัน มันเป็นอิทธิพลของตัวเลขที่ แม้แต่อเมริกา นักดับเพลิงยังรอดเพราะ หมายเลขสิบหกหมวกเขา
อืมแต่เดิมเนี่ยผมสวมหลวงปู่ทวดแล้วผมก็จะท่องก่อนออกจากบ้าน นะโมโพธิสัตโตเนี่ยก็เราก็ฟังคนอื่นเขาว่ามาว่าเออจะไม่มีทางเกิดอุบัติเหตุจะไม่ตายโหงอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
ไม่รู้ว่าแบบคุ้มกันได้แม้กระทั่งแบบไฟฟ้าแล้วก็ภัยพิบัติโรคภัยไข้เจ็บอะไรแบบด้วยนะ โอ้โห
ก็โดนยิงหกนัดยังไม่เป็นไรเลย
โอ้แต่ไม่ต้องมาลองยิงนะฮะ โอ้โห
<laughs> มาลองมา
สุดยอดเลยอันนี้อันนี้เพิ่งจะทราบนะฮะ เรื่องของสิบหกเรื่องของโสรสอืม นี่ฮะแล้วเป็นยังไงฮะตอนที่เอ่อเราได้ออกอากาศกันไป มี feedback มีคนติดต่อกำนันมา มากน้อยแค่ไหนฮะ
ก็มีคนมาขอดูเยอะเพราะว่า ผมก็ถามเขาว่าคุณเชื่อผมเหรอที่ผมคุยกับคุณกนก เขาบอกโอ้โหคุณกนกเนี่ยพูดกับผมคุยกันเนี่ย ไม่ใช่ดัดจริตเนี่ย
อ่าใช่
คือคือออกมาเนี่ยเขาเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ว่า
อืม
ผมพูดจริงคุณกนกถามจริง
อืมอืมคือผมถามอย่างไม่รู้เพราะผมเนี่ยไม่ค่อยรู้เรื่องของพระเครื่องนะฮะก็สนใจสนสนใจสองอย่างสนใจเรื่องของประวัติชีวิตของกำนันแล้วก็สนใจในวงการพระใช่ไหมฮะตั้งแต่เบญจภาคีตั้งแต่พระกริ่งปวเรศตั้งแต่หลวงปู่เงิน
นะ ใช่ใช่ ใช่ ครับ ครับ
ที่กำนันได้ว่ามา
ครับ
ชาติชุดเล็กฉายาของกำนัน
ครับ
พอเริ่มต้นเนี่ยกำนันมาทางด้านนี้
ครับเล่นพระชุดเล็ก
นิยมพระองค์เล็กๆพระพิจิตร
พระพิจิตร ขุนพันธ์ถึงได้มาขอดู คือคุณ
มีมากที่สุด
ครับ
กำนันมีมากที่สุดถูกไหมฮะ
ครับ เพราะพระพิจิตรแต่ละคนนักเล่นเนี่ยจะมีสักองค์ก็ยากอย่างมากก็ไม่เกินสององค์
อืม
แล้วพวกนี้มีผมก็ไปพยายามไปขอเช่าเขาไปแลกเขาอะไร ส่วนมากจะเอามาหมด
เดี๋ยวพักกันสักครู่ครับ แล้วช่วงหน้าเราจะเดินชมรังพระของกำนันชูชาติกันอีกครั้ง ซึ่งครั้งนี้ได้มีการจัดหมวดหมู่ใหม่ จัดแสดงพระเครื่องแต่ละรุ่นระดับแชมป์ออกมาให้ชมกันทุกรุ่น เดี๋ยวกลับมาชมกันครับ